สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันเนาะทองลงหนักมากถูกไหมครับหลังจากเลือกตั้งเนาะ ผันผวนสุดๆนะครับเราจะมีแนวทางการเทรดอย่างไรมาดูกันนะครับ ก็ให้ดูภาพใหญ่เนาะที่เราวิเคราะห์ตั้งไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ นี่เราคิดว่า สุดท้ายมันก็เป็นตามที่เรา ดูไว้เนาะคือ ราคาลง แบบ เอ บี ซี นะครับเดี๋ยววัดให้ดู ที่เราว่าเอ้ยมันลงละนะครับ ที่เราดูว่าโอเคลง เอ บี ซี แบบนี้เลย นะครับแต่อาจจะไม่ใช่ชุดสุดท้ายนะครับอาจจะลงต่อได้อีก นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเขาจะลงถึงจุดไหน อย่างไร นะครับ <coughs> โอเคมาดูกันนะครับ ภาพนะครับถ้าเราดูภาพใน time frame day ก่อนนะครับ นี่จุด time frame day เนี่ยเราวัดสวิงได้นะ นะครับวัดสวิงในการ เคลื่อนที่ลงของตัวราคาได้ นะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ไม่รู้มี demand ตรงไหนใช่ไหมเราก็ใช้ Fibo ธรรมดาก่อนได้เลย นะพอใช้ Fibo เนี่ยเราจะได้โซนแนวต้านใช่ไหมครับ เป็นโซนนี้เจ็ดสิบสาม แนวรับแนวต้านเนาะเจ็ดสิบสามกับตรงนี้เป๊ะเลย หกกับอันนี้สองสิบหกเนาะสองหกเจ็ดสาม สองหกสี่สาม นะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยสองหกสองสี่ นะครับแล้วก็โลเดิมเลยนะครับ สองหก สองพันหกร้อยนะครับ ทองจะลงถึงไหนนะครับ ส่วนตัวผมเนาะ ถ้ามันพักจริงๆผมมองว่ามีต่ำกว่า สองพันหกร้อย แน่นอน นะครับถ้ามันจะพักจริงๆนะ นะครับ แต่ตอนนี้รู้ไหมเดี๋ยวต้องดูหน้างานนะครับ ตอนนี้ราคาลงถึงแนวรับสำคัญแล้วนะสองหกสี่สาม สองหกสี่สี่แล้วมีการเด้งขึ้นมานะครับ เราก็มาดูเลยว่าโอเค มันขนาดนี้แล้วนะครับเราคงไม่หาจังหวะ buy กัน <laughs> นะครับ สิ่งเดียวที่เราหาก็คือในสภาวะตลาดแบบนี้คือเราจะหาจังหวะการกด sell กัน นะครับเพราะว่าตามเทรนด์เนาะนะครับเทรนด์มันลงอยู่นะครับเราก็หาจังหวะ sell กันดีกว่า นะครับมีจังหวะไหนให้เราเล่น sell บ้างนะครับก็จะมีหนึ่งครับแนวต้านจุดนี้เลย นะครับสองหกเจ็ดสาม สองหกเจ็ดสี่ จุดนี้เลยนะครับ sell ก็ sell แนวต้านเขาเนาะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ supply เมื่อเช้านะครับ เนาะเนี่ยแนวต้านนี้น่าสนใจ นะครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่วาง position ไป ตรงนี้เผื่อไว้เลยสักแปดร้อยจุด ครับแปดร้อย แปดร้อย นะครับ จุดที่สองครับตรงนี้จะเรียกว่าเป็น supply เนาะ หนึ่งชั่วโมง ตรงนี้เป็น supply zone หนึ่งชั่วโมง นะครับ ตรงหนึ่งสองหกเก้าห้าถึงสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์แปดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดยืนเหนือ ตรงนี้ไปได้ก็เด้ง sell supply นะครับโอเคนะครับก็วันนี้มองว่าเด้ง sell ได้เปรียบอยู่นะครับสองโซนนี้ที่ผมมองเนาะ นะครับแล้วก็เงื่อนไขราคาก็ตรงนี้เลยครับถ้าเมื่อไหร่ราคาสองสองนอกประมาณนี้นะครับเขาก็ลงต่อหาโซนไปถ้าหลุดสองสี่อีกก็ลงต่อหาโซนถัดไปคือ สองพันหกร้อยสอง ไปเรื่อยแบบนี้ทันไหม นะครับเวลาก็แบบทำเงื่อนไขราคาเนาะถ้าหลุดโซน A ก็ลงไปหาโซน B หลุดโซน B ก็ลงไปหาโซน C เนี่ยเราจะได้เทรดเป็น เราจะได้เทรดง่ายนะครับเทรดเดอร์หลายคนที่เทรดแล้วยังงงว่าเฮ้ย ราคาไปทางนี้แล้วเราควรจะทำยังไงต่อ แสดงว่ายังไม่มีแผน นะครับถ้าเกิดคุณเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับผมก็จะบอกเนาะ ให้ราคาหลุดหลุดตัวนี้แล้วไปหาโซนนี้ต่อนะครับมันจะเป็นแบบนี้เสมอเลยนะครับฉะนั้นเรารอเทรดตรงนี้ได้เลยนะครับ สามสิบนาที นะครับสามสิบนาที ก็ไม่ได้มีโซนมีมันมีครับสามสิบ อาจจะเด้งมาตรงนี้ไปนะ เด้ง sell นะ เช็คดูซิมีมาให้กดเทรด ตรงนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสเด้งอยู่ นะครับ นี่จุดนี้น่าสนใจ buy นะ นะครับเออถ้า buy ไปนี่ก็เก็บได้นะเก็บสักสี่ร้อยจุด ถ้าเกิด buy now ก็เก็บ สองถึงสามร้อย จุดนะครับน่าสนใจน่าสนใจ นะครับ ผมเปิดอีกกราฟหนึ่งเนาะกราฟที่วิเคราะห์ประจำเนาะได้โซนเทรดพอดีเลย นะครับโซนนี้เนาะ ไอเนี้ยบางโซนอย่างเงี้ยผมบอกห้อง วี ไอ พี ไม่ทันนะ บางทีเจอปุ๊บเจอ confirm อย่างเงี้ย โอ้โหบอกไม่ทันนะเนี่ย confirm มันเกิดพอดีเลย นะครับ ถ้าเกิดบอกเข้าเดี๋ยวมันก็จะเข้าตรงนี้นะครับแต่ถ้าทุกคนดูเนาะตรงนี้ก็เป็น demand zone เห็นไหมครับ เนี่ยเด้งไปแล้วเห็นไหมครับ demand สามสิบนาทีสิบห้านาทีห้านาทีเนี่ยเห็นไหม demand สามสิบ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยถูกไหมครับ เนี่ยใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยถอยหลังกลับไปหนึ่งแท่งราคาส่ง ทำ demand ส่งทำ new high เนี่ยเห็นไหมดีดขึ้นไปเลย นะครับเออเป็น demand ที่สวยนะครับเนี่ยถ้าเกิดใครเห็นก็เข้า buy ได้เลยนะหน้างานตอนนี้อันนี้ผมอัดคลิปอยู่ นะครับอันนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับก็ ก็ใครเห็นก็เข้า buy ได้เลยนะครับ ตามโซนเนาะเนี่ยก็บวกขึ้นมาแล้วนะครับโอเค ก็มองว่าท่านเนี่ยเด้งขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้นะครับสองหกเจ็ดห้าเพื่อจะมาถ้าเกิดสองหกเจ็ดห้าเนี่ยมันมี supply เกิดขึ้นนะครับ supply เกิดขึ้น เช่นเขาเข้าไปแล้วเนี่ยไม่เราอาจจะไม่เทรดเรารอเขาทำเป็น pattern rally base drop ตรงนี้แล้วเรา sell ตรง pattern rally base drop เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ทันไหมครับโอเคนะครับก็ pattern การเทรดนะครับประมาณนี้เนาะตรงนี้เป็น demand เนาะเด้งขึ้นไปเด้งสูงหน่อยก็ขึ้นไปข้างบนแต่ที่เรามีสามสิบดันกดลงมาอยู่นะก็อย่าลืมเก็บทีก่อน supply ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เป็น supply เหมือนกันสามสิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ supply สามสิบนาทีกับห้านาทีอืมห้านาทีตรงนี้จุด buy ของเรานี้พื้นทองเนี่ยที่ทองย่ำหาวิ่งวิ่งหาโซนเออทอง support ด้วยประยุกต์ใช้ได้ไหมนะครับลองดูนะตรงนั้นตัวประยุกต์ใช้ได้ครับเนี่ยผมกดให้ดูนะวิเคราะห์หน้างานสดเลยนะครับเนาะจะเห็นกันครับนี่เดี๋ยวให้ดูไม้นี้แล้วกันเนาะไอ้นี่เป็นที่บันทึกการเทรดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะอาจใช้เวลานิดนึงนะครับ กดไปไปเมื่อกี้นะใช้ต่อที่นี่จะเป็นการเทรดชั้นใหม่ด้วยนะครับว่ามันมันกดหน้านะครับผมบอกไม่ทันครับต้องวีบอกไม่ทันนะครับแต่ว่าผมแจกความรู้ที่ทุกคนจะเอาไปเทรดได้แล้วโอเคไหมนะครับผมแจกความรู้ที่ทุกคนจะเอาไปเทรดทำกำไรได้ด้วยตัวเองตั้งไว้แล้วนะครับอยู่ในไหนความรู้นะครับความรู้ที่ผมแจกทั้งหมดนะครับจะอยู่ในเดี๋ยวให้ดูเรียนฟรีเนาะที่ผมทำแจกนะครับระหว่างรอหน้าจอขึ้นเนาะนะครับนะตรงนี้จะเป็นความรู้ทั้งหมดที่ผมทำแจกไว้นะครับ จอใหญ่มากครับคอร์สเรียนนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมจะใช้ทำทองในการเข้าเทรดแล้วก็เป็นตัว demand supply เนาะ demand supply จะอยู่ในทุกคอร์สอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมทักหาแอดมินแล้วก็เข้าเรียนกันนะครับโอเคไหมนะเดี๋ยวผมจะฉายหน้าจอให้ให้เห็นนะครับนี่จุดเมื่อกี้แหละที่เราเห็นกันนะครับเนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไว้เมื่อกี้เนาะเข้าเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้พอร์ตหมื่นเหรียญเนาะพอร์ตหมื่นเหรียญนะครับนี่บวกมาแล้วนะครับตรงนี้เทรดเลยนะสามร้อยกว่าเหรียญนะผมปิดกำไรตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมี supply เนาะแต่ผมขอเช็คสัญญาณการขายนิดนึงนะครับมีไหมยังมีสัญญาณขายว่าเป็น supply เนาะผมก็ขอปิดกำไรก่อนแล้วกันนะครับเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับไวมากกดเมื่อกี้มันเชื่อมต่อไม่ทันเนาะนี่ครับได้มาละเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญไอ้นี่ challenge ใหม่เนาะเออผมทำพอนี้ผมทำไปหลาย challenge ละนะครับนี่ challenge ใหม่นะเทรดพันเหรียญนะครับให้ได้กำไรพันเหรียญเนาะจะซื้อเก้าอี้นวดให้คุณตานะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะเจ็ดร้อย หกร้อยเก้าสิบหกเหรียญนะครับอีกสามร้อยเหรียญนะครับถ้าได้ก็เดี๋ยวซื้อเก้าอี้นวดเลยนะครับ นะครับเออถอนซื้อเก้าอี้นวดให้คุณตาเนาะนะครับสนุกสนุกนะครับเนี่ยบอกแล้วถ้าเกิดคุณมีพอร์ตหมื่นเหรียญอ่ะการทำกำไรมันจะง่ายมากนะครับ มันจะง่ายมากนะครับผมให้ดูพอร์ตนี้เนาะ ไอ้นี่ที่มันติดลบก็คือยอดถอนนะครับไม่ใช่ขาดทุนนะประวัติการเทรดเนี่ยพอร์ตนี้นะผมเนี่ยเริ่มจากวันที่ห้า นะสิบห้าตุลาคมนี้เลยนะดูที่ผมทำนะครับ เนาะขึ้นอีกปล่อยไปถึง supply นะเราเก็บก่อน supply นะครับ กำไรที่ผมทำเนี่ยจะสังเกตว่าฝากหมื่นเหรียญเนาะกำไร เจ็ดพัน กว่าเหรียญละ เจ็ดพันสามร้อย เหรียญ นะครับ ในระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วัน ก็ไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์เนาะสังเกตว่าเราทำกำไรไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ด้วยความรู้และความเชี่ยวชาญ นะครับ ผมเชียร์อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดคุณมีความรู้และความเชี่ยวชาญมากพอตลาด Forex ทำเงินง่าย ผมคือพอร์ตหลักของผมเนี่ยไป ไม่รู้กี่แสนเหรียญแล้วนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเอาพอร์ตแสนเหรียญมาเทรดให้ทุกคนดูเนี่ย มันอาจจะดูไกลตัวเกินไปถูกไหม อาจจะดูแบบเฮ้ยก็พอแสนเหรียญน่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยทำ challenge นี้เพื่ออยากจะบอกว่าจริงๆพอร์ตหมื่นเหรียญมันก็ทำได้แล้ว นะครับพอร์ตหมื่นเหรียญก็ เหลือเฟือเหลือใช้ที่จะใช้ชีวิตแล้ว นะครับยกเว้นคุณอยากจะเป็นมหาเศรษฐีนะครับก็พอร์ตแสนเหรียญผมบวกไปเลยนะครับก็ไม่ได้ มีอะไรเนาะเนี่ยก็โอเคไหมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลัง ปั้นพอร์ตให้ถึงหมื่นเหรียญอยู่นะครับหรือใครมีพอร์ตหมื่นเหรียญแล้วนะครับก็ฝึกฝนการเทรดนะครับให้เรามีวินัย แล้วก็เพิ่มความรู้นะครับให้เราทำได้นะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือวิเคราะห์ทองวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูต่อเนาะอันนี้คือผมปิดไปก่อนละเพราะมันมีอะไรครับเราปิดก่อน supply เสมอ นะครับอันนี้เป็น supply สามสิบนะ นะครับอันนี้ supply สามสิบเนาะก็เลย ตามกฎของผมเนาะเออเราเทรด time frame เล็กนะครับก็ปิดก่อน supply นะครับอย่างน้อยเราก็กำไรเข้ากระเป๋าละสามร้อยเหรียญคือเท่าไหร่ครับวันนี้ผมกดไป เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้ผมให้ดูนะ บางคนคิดว่าเอ้ยพอร์ตหมื่นเหรียญมันกระจุ้งกระจิ้งนะกำไรสามร้อยจุดมันกระจุ้งกระจิ้งนะครับ สาม สี่ ห้านะครับตอนนี้หนึ่งดอลลาร์จะอยู่ที่สามสิบสี่บาทนะครับทุกท่าน นะครับสาม สี่ ห้าคูณกับสามสิบสี่นะครับเนี่ยกดเมื่อกี้สองนาทีสามนาทีเนี่ยได้ละ หนึ่งหมื่น กว่าบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เยอะนะครับ ลองเทียบกับ ผมมองว่าบางทีค่าแรงขั้นต่ำอ่ะทั้งเดือนมัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หมื่นสอง อย่างเงี้ย แล้วเราเกิดวันหนึ่งเราปั้นพอร์ตถึงแสนเหรียญเนี่ยเอ้ยถึงหมื่นเหรียญเนี่ย เนี่ยวันเดียวเราก็มีข้าวกินไปทั้งเดือนละ นึกออกไหม หรือใครอยู่ประหยัดประหยัดหน่อยกินเดือนนึงเนี่ยมันมันก็ได้แล้วอะนึกออกไหมครับในในวันเดียวนะครับไม่ต้องพูดถึงทั้งเดือนนะครับ เนี่ยเจ็ดพัน เจ็ดพันสามร้อยเหรียญเนี่ยมันเท่าไหร่ดูซิยี่สิบกว่าวัน สองแสนสี่ นะครับ เนี่ยเทรดเล่นๆสนุกๆเลยด้วยพอร์ตหมื่นเหรียญ นะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนนะ เพราะความรู้ทั้งหมดผมจับมาใส่ในคอร์สเรียนฟรีแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ในกฎสูตรติดยิ้มเงินล้าน อันนั้นคือคอร์ส special ใครอยู่ในกฎสูตรติดยิ้มเงินล้านก็จะ พิเศษกว่านี้นะครับ จะมีบันทึกทุกอย่างให้เลย นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดใครงบน้อย หรือว่าอยากลองเรียนดูก่อน สามารถทักแอดมินมาเรียนฟรีตามนี้ได้เลย โอเค ประมาณนี้ครับ เจอกัน ใหม่ คลิปหน้านะครับ ผมโค้ชฟิวลาไปก่อน สวัสดีครับ